สวัสดีครับพบกับผมนะครับชายแฮกนะครับดรวโรดมศรีสุขกับรายการ MAYA IDOL นะครับและทุกครั้งเวลาเราเจอกันเราก็จะนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าวงการบันเทิงทุกวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่น้องๆรุ่นใหม่นะครับใฝ่ฝันและก็อยากจะก้าวเข้ามาสู่จุดนี้นะครับซึ่งจุดนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเลยและวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เรามีนักแสดงสาวสวยทั้งสองท่านนะครับเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับมาพบกับเรากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหเป็นไงคุณแนะนำตัวก่อนคุณเป็นพิธีกร
สวัสดีครับผมน็อตนะครับ
เออน็อตน็อตอะไรน็อตอะไรน้องก็ไม่รู้จักคุณเลย
เดี๋ยวให้ ผมน็อตสารัตน์นะครับผมเป็นพิธีกรน้องใหม่เหมือนกันครับอ่า
เออ ครับอ่ะแขกรับเชิญของเราแนะนำตัวเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมมี่วรรณวิภาสาไพบูลย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ สุพิตราภัทรมานนท์ค่ะ
โอ้โหสองคนนี้ถือว่าหน้าตาสวยไหม
น่ารักมากครับ
เออน่ารักมาก
อายุกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสองค่ะ
เออ
โอ้
ไหนคนนึงอ่ะ
ยี่สิบสองเหมือนกันค่ะ
โอ้ย
รุ่น
วันนี้มาแน่สองสองเธอเธอเท่าไหร่เธอเท่าไหร่
ยี่สิบสองเหมือนกันครับ
ยี่สิบสองพี่เหรอ เออห้าสิบสองเหมือนกัน <laughs> พูดเล่น
โอ้
อ่ะเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็เพิ่งเรียนจบจากมกรุงเทพค่ะมกรุงเทพรังสิตค่ะ
อ่าคณะ
บริหารธุรกิจค่ะ
เฮ้ยทำไมถึงเลือกเรียนคณะบริหารแล้วชอบวงการบันเทิงอ่ะ
ก็ จริงๆก็ชอบทั้งสองอย่างควบคู่กันเลยอะค่ะ แต่ว่าคือนักแสดงนี่ก็แบบ เหมือนเป็นความใฝ่ฝันตอนเด็กๆอะค่ะ ก็เลยแบบเออสนใจในด้านนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม สนใจเนาะ แล้ว
แล้วอีกคนหนึ่งนี้เรียนจากที่ไหนมาครับ
อ่า รีบเร่งถามฉันเลยนะ
ค่ะ อ่า
<laughs> พอเห็นเป็นผู้หญิงแล้วไม่ได้อะว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวผมรอสัมภาษณ์ผู้ชายก็ได้อย่างนั้นนะ
อ่ะ อ่ะเธอเธอสัมภาษณ์เอาจะได้เธอคุยก่อนเอาถามใหม่
เรียนจากที่ไหนมาครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่สามค่ะ
อืม
อ่าบริหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บริหารเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าคนนี้ชื่อ
เมมี่
เมมี่นะครับจุดอะไรที่ทำให้เมมี่รู้สึกว่าตัวเองชอบในเรื่องของการแสดงหรือว่าชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนเด็กๆทำกิจกรรมทำอะไรมาบ้างเออทั้งสองคนเอาทีละคนก่อน
ค่ะก็เมย์นะคะจริงๆก็คือชอบตั้งแต่เด็กๆแบบเด็กเลยอะค่ะชอบแบบ
เออ
อืมแล้วก็เหมือนชอบทำกิจกรรมอะค่ะเวลาโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรก็คือเข้าร่วมหมดเลยแบบ
เออ
เป็น อ่าดรัมเมเยอร์ตั้งแต่อนุบาลก็มีใช่อนุบาลสามเลยแล้วก็เป็นลีดอ่าเป็นนักร้องโรงเรียนด้วยค่ะ
จริงเหรอเออเออ อ่ะจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงแนวไหนอ่ะ
ก็อ่า แนว อาร์ แอนด์ บี ป๊อปทั่วไปอะค่ะ
เดี๋ยวช่วยฟังนิดนึงสิ
อ่าได้ค่ะ
เออ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณนุชก่อนอ่ะ
<laughs> ค่ะโอเค
เป็นยังไงชอบวงการมาตั้งแต่เด็กๆเริ่มทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
ค่ะก็เริ่มสนใจการประกวดตั้งแต่เด็กประกวดนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไปตามที่ต่างๆแล้วก็เหมือนกันค่ะเป็นพวกดรัมเมเยอร์เชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือพานเต้นนาฏลีลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนค่ะใช่
อืม อ่า อ่า เออ
เหมือนกันเลยเนี่ยเล่นกิจกรรมมาตั้งแต่อยู่
ไม่คือคือคือจริงๆแล้วคนคนที่ชอบแบบเนี้ยเขา ทำมาตั้งแต่เด็กๆเนาะสะสมมาเรื่อยๆอ่ะแล้วคุณทำมาไหมตอนเด็กๆทำอะไรมาบ้าง
อ่าผม
อย่าบอกนะว่าจับฉลากเข้าวงการบันเทิง
ผมก็เล่นเหมือนกันครับก็เป็นอ่า lead เหมือนกันเป็นดรัมเมเยอร์ถือพานโรงเรียนทำกิจกรรมของจังหวัดอ่าแล้วก็เริ่มมา
อ่า อ่า
cast ซีรีส์ก็เลยได้เล่นซีรีส์ครับแล้วก็มาเป็นพิธีกรตรงนี้อ่า
อ่า อ่าตะกี้บอกว่าชอบร้องเพลงด้วย
ใช่
ร้องให้ฟังนิดนึงสิ
ได้ค่ะ
อ่ะ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
อ๋อ
ฉันรักเธอจัง
โอ
โอ้โห้ โอ้มีซาวมีซาว
เสียงหวานมาก
ขอบคุณค่ะ
จริงๆร้องลูกทุ่งเป็นไหม
โอ้ลูกทุ่งมันก็แบบ
เอาแล้วฉีกอีกแล้วฉีกอีกแล้ว
แต่ไม่ใช่ลูกทุ่งจ๋าแต่เอาลูกทุ่งมาร้องเป็นแนวเราอย่างเงี้ย
มี ใช่ค่ะ ใช่มันก็มีบ้างค่ะ
เออแต่น้องหน้าหวานมากเลยเนาะคือคือสองคนเนี้ยบอกนิดนึงนะถ้าไป cast กันนะไม่ตีกันถ้าไปด้วยกันนะ
ยังไง
คนละแนว
เพราะว่าคนละ character ไง
ใช่ใช่
อ๋อ
เวลาไป cast เนี่ยพี่กระซิบนิดนึงอย่าชวนเพื่อนที่ character คล้ายเรา คมขำอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามันไปเราไปคนเดียวเราชวนหมวยไป แล้วก็จะเลือกเอาว่าถ้าเขาเอาเขาสักสองคนถ้าเขาเลือกหมวยก็หมวยได้
ใช่
เลือกคมเข้มได้ก็ได้เราอะไรอย่างเงี้ยเทคนิคเทคนิคพยายามพยายามอย่าคบเพื่อนที่หน้าตาดีกว่า
คล้าย
เวลาไป cast อ่ะจริงๆอ่ะแล้ว งานในวงการเริ่มเข้ามาได้ยังไงเริ่มต้นจากยังไงบ้างลูก
ๆค่ะก็อ่าเริ่มเข้ามาเลยก็คือ เรียนการแสดงกับครูเบิ้มนี่แหละค่ะใช่
อ่านี่คือจุดเริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่จุดเริ่มต้นค่ะ
เอ้าแล้วไปอยู่ที่ไหนมาตอน
ตอนแรกจะแบบอ่าก่อนที่จะเข้าไปครูเบิ้มอะค่ะก็คือ เมมี่ cast งานแรก
อืม
ก็เป็นงานของครูเบิ้มอะค่ะก็เลยแบบเออลองเรียนกับครูเบิ้มใช่
เออ เออก็เริ่มจาก cast งานแต่ตอนมัธยมเลยเจอโมเดลลิ่งอะไรบ้างไหมตอนเรียนเรียนตอนมหาลัยอย่างเงี้ย
ใช่ ยังไม่เคยค่ะตอนนั้นก็คือไม่ได้อยู่กรุงเทพอะค่ะอยู่ต่างจังหวัดค่ะใช่
เออนี่นี่คือนี่คืออีกโอกาสที่นะเด็กต่างจังหวัดสวยๆเยอะจังหวัดอะไรลูก
เป็นเด็กต่างจังหวัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เออแล้วเจนเนี่ยเหรอ
เป็นคนอุดรค่ะคนอีสานค่ะ
อ๋อ
เราเริ่มเข้ามาได้ยังไงครับ
หนูก็ตอนแรกเคยไป cast ของเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ
เกิร์ลกรุ๊ปอ่
ใช่ค่ะ
อ่า
า
ใช่แล้วก็เหมือนกับไปเรียนที่มหาลัยนี่แหละแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขาเคยทำงานกับครูอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยมาเรียนกับครูเบิ้มไหมสนใจการแสดงไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยลองเข้ามาเรียนดูเพราะว่าหนูก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วค่ะใช่ก็เลยแบบตัดสินใจเข้ามาเรียนค่ะ
อ่า อ่า อืม
มีอะไรจะเมาส์กับครูเบิร์มไหมฮะ
เดี๋ยวค่อยเมาส์เดี๋ยวค่อยเมาส์เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาแน่นินทาไปก่อนช่วงนี้มาไม่ถึงอ่ะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวค่อยเมาส์นะได้ อ๋อได้
งานอื่นๆเคยทำไหมในวงการบันเทิงก่อนที่จะมากับครูเบิ้มเคยถ่ายเคยแบบไป cast นอกจาก girl group อะ เคยถ่ายอะไรมาบ้างไหม
ก็ เคยถ่ายแบบหนังสั้นเล็กๆของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ถ่ายรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออเห็นบอกว่าเคยเป็นไลฟ์แบบ YouTube อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเป็น
เป็นวี เจ ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะเคย
เออ
อ่า
เป็นวีเจค่ะ
มันเข้าไปได้ยังไงเริ่มต้นจากยังไงก่อน
ก็เขาเขาติดต่อมาทาง ไอ จี ของเราค่ะแบบ
อ่า
อืม
สนใจเป็น วี เจ ไหมอะไรแบบนี้เออตามแอปต่างๆเราก็แบบเฮ้ยเลือกเลือกมันจะมีแบบการันตีอะไรนู่นนี่เราต้องมีจำนวนเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะใช่เราก็แบบตัดสินใจเราก็ลองทำดูสรุปว่ามันมันก็ดีนะคะแบบเป็นเป็นอาชีพที่รายได้ดีอาชีพหนึ่งเลยอะค่ะเป็นอาชีพเสริมสำหรับนักศึกษาเนาะ
เออ เออ อืม
ใช่
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องต้องเลือกดูดีๆนะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็มาแบบแปลกปลอมเยอะก็มี
ครับ
ใช่ค่ะ
นะแต่สังเกตนะสองคนนี้ถือว่าใหม่มากแล้วก็หน้าตาแบบดีเลยทีเดียว ถ้าเป็นนักแสดงชอบเล่นบทไหนเหรอ
ก็จริงๆก็อยากลองทุกบทบาทเลยค่ะจะได้แบบท้าทาย
เออ
challenge ตัวเองดีค่ะ
เออตอบฉลาด
อ่ะแล้วเจนนี่อะครับ
เออ
ของหนูหนูหนูชอบบทแบบลายๆค่ะถึงเป็นนางเอกก็ต้องเป็นนางเอกลายๆค่ะ
เออ
ใช่
อืมหน้า
คน
หน้าสวยหน้าหวานนี่ไลน์ไม่ได้มั้งเนี่ย
อุ๊ยอย่าว่า
ทำไมเธอต้องเสียงสองอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ฉันไม่เข้าใจเออคือคือมีความรู้สึกว่าเด็กสมัยเนี้ยมีการพัฒนาตัวเองและก็จะมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาและอย่างหนึ่งกับการที่จุดเริ่มต้นแต่ละคนเนี่ยคือเรียนจบมัธยมมาแล้วแล้วก็เรียนมหาลัยอยู่ฉะนั้นในการคิดหรือในการที่จะเลือกงานเนี่ย
ครับ อืม
ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมหรือตัดสินใจด้วยตัวเอง
ก็มีปรึกษาบ้างค่ะ ใช่
คุณพ่อคุณแม่อยู่ประจวบหรือว่าอยู่กรุงเทพตอนนี้
อยู่ประจวบค่ะ
เออแล้ว
ใช่แต่ว่าคุณแม่ก็คือแบบคอย support ตลอดเลยเวลามีอะไรก็คุยกับคุณแม่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบพาไป
เออ
cast หรือว่าบางทีแรกๆอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ก่อนมาอยู่วาคู
แล้วอย่างอย่างเจนนี่นี่คุณพ่อแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะหนูมาอยู่กรุงเทพคนเดียวเลยค่ะ
เออ
ใช่
อืม
คือคือมันทำให้เราเห็นอะไรรู้ไหม มีนักแสดงหน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะหลังจากที่เขาเรียนจบมัธยมหรือจบจบจบมาจากต่างจังหวัดอะแล้วเข้ามาศึกษาต่อในระดับมหาลัยกรุงเทพเนี่ยมันก็เลยได้ความสดซึ่งเราถือว่าน้องสองคนเนี้ยถ้าพูดถึงในในการก้าวเข้ามาสู่การบันเทิงเนี่ยมีความสดใหม่คือบางคนอยู่เด็กเด็กกรุงเทพบางคนอะประกวดโน่นนี่นั่นผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่
แล้วเราก็จะเห็นจน จนจนเขาเรียกอะไรนะจน ช้ำอ่า สำหรับสองคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ
ใช่ความสามารถครบ
ความสามารถครบแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนเหมาะที่จะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนในอนาคตเนาะ
อ่า ใช่
แล้วเรียนจบแล้วใช่ไหมคนไหนเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะ
เริ่มทำงานหรือยังหรือ
ก็ตอนนี้ก็มีทำหลายอย่างเลยค่ะก็เปิดร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ
เออ เออที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อ่า
หัวหินค่ะประจวบใช่
หัวหินเลย ก็ขึ้นลงขึ้นลงช่วงนี้
ใช่ค่ะขึ้นลง
ชื่อร้านอะไรบอกเลย
ชื่อร้าน เมมี่ Official ค่ะอยู่ที่อ่า Market Village ชั้น B นะคะชั้นใต้ดินค่ะ
เออแล้วเจ้าของร้านกลับไปดูร้านวันไหนบ้างอะไรยังไงตอนนี้ใครดูแลอยู่
ใช่ อ๋อคุณแม่ช่วยดูค่ะใช่ก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
เออ เอ อ
ใช่แล้วก็มีเป็น วี เจ Live App วี บี ค่ะก็ฝาก
เออ
ไอ ดี ได้ไหมคะ
เออได้เลยเอาเลยลูกเต็มที่เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ
อ่ะได้ได้ครับได้ครับผม
ก็
ให้เลย
ค่ะก็ ไอ ดี หกหนึ่งห้าสาม ซี วี นะคะกดตรงค้นหาได้เลยค่ะ ใช่แอป
อืม
วี บี ค่ะแล้วก็รับงานแสดงถ่ายแบบงานรีวิวทั่วไปเลยค่ะ
เอ
ใช่
อืม
ออ่ะ
ส่วนเจนนี่ยังไม่จบใช่ไหมฮะ
อ่าแล้ว
ใช่ค่ะยังเรียนอยู่
อยากจะทำอะไรในอนาคตถ้าเรียนจบ
อ่าแล้ว
หนูเอาจริงๆหนูอยากเป็นนักแสดงแต่ก็
อ่า
อืม
นั่นแหละ
อ่ะ
อยากเป็นนักแสด
<laughs> ใช่
งแล้วถ้าอาชีพทุกวันนี้มันอาชีพอย่างเดียวไม่พอหนูต้องคิดเผื่อไปด้วยนะครับแล้วก็เรียนแล้วก็ดูเนี่ยเหมือนอย่าง อีกคนนึงอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีงานอื่นที่เรา เลือกเอาไว้ด้วยเพราะบางทีงานแสดงมันอาจจะทิ้งช่วงในบางช่วงแต่พอว่างจากการแสดงเนี่ยเราก็มีอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมเพราะทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันแค่อาชีพเดียวเอาไม่อยู่แล้วลูกพี่นี่ห้าอาชีพ ห้าอาชีพตอนนี้นะห้าตำแหน่งอาจารย์
อ๋ออาจารย์มหาวิทยาลัย
วีเจ ผู้กำกับนักแสดงผู้บริหารปุ๊บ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 
อืม ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ชายไว้เลย
ได้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแววแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเมื่อเราพบกับน้องแล้ว
อ่า ครับผม
เราต้องมาคุยกับคนปั้นดีกว่าว่า
คนสอนอ่า
เขา เขาไปเจอมาได้ยังไงยังไงแล้วสอนแล้วลูกศิษย์สองคนนี้ดื้อไหมเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับเรานะครับในช่วงที่สองนะครับและช่วงนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับเราก็ไม่มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือครูเบิ้มของเรานั่นเองสวัสดีค่ะสั
สวัสดีคร บ
สวัสดี
วัสดี
สวัสดี
คร
คร
ครับสวัสั
บั
บสวัสดีครับ
ดี
โอ้โหก่อนหน้านี้นินทาไปเยอะแล้ว
แอบฟังอยู่
อ่าแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับก็สวัสดีครับครูเบิ้มนะครับนาติพงษ์ด้วงเพชรครับเป็น ผู้จัดการดารา ครูสอนการแสดงแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนสอนการแสดงไอเกรดไดมอนด์ครับ
อืม
อืมครับผม
ก็ครูเบิ้มเนาะอย่างที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกับน้องทั้งสองคน
ใช่ กำลังจะให้น้องเขาเมาส์ครูเบิ้มอยู่เลยแต่ครูเบิ้มส่งสายตามาก่อนเมื่อกี้อ่า อ่ะเราเดี๋ยวค่อยเมาส์ช่วงนี้ใช่ไหมอ่า
เออ
ครับ
เออเดี๋ยวขอถามครูเบิ้มก่อนนะครับว่าเอ่อมีวิธีการสอนยังไงในการให้น้องมาเป็นนักแสดงแบบคุณภาพแบบนี้ครับ
อืม
โอ้โห ก็จริงๆด้วย มันจริงๆไม่ไม่ได้เก่งที่เบิ้มคนเดียวมันอยู่ที่ตัวน้องด้วยอะครับเพราะว่าบางคนเรียนการแสดงมาเป็นปีหรือว่าหลายปีก็ก็อาจจะไม่ได้แบบแพรวๆได้อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่อยู่ที่ตัวเด็กด้วยอะเบิ้มว่าแต่อย่างน้องนี่คือเขาก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนกล้าแสดงออกมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ด้วยเหมือนที่เขาเล่าตั้งแต่เทปเอ่อเบรกแรกก็คือเขาทำกิจกรรมต่างๆมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ยากที่เราจะแบบ
แล้วน้องๆนี่แอบดื้อไหมเวลาการเรียนการสอนของครู
สอนเขาอีกนิดนึง จริงๆอ่ะตอนเรียนนี่ไม่มีใครดื้อนะครับแต่ว่าเอ่อเด็กที่เราเอามาทำงานด้วยเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยคุณก็ต้องแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะต้องดูแลตัวเองในทุกๆด้านเพราะว่าถ้าเราจะเป็นนักแสดงอ่ะเราก็ต้องแบบ ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยสำคัญบางคนก็อาจจะแบบหนีไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้างอะไรเราเราก็แกล้งไม่รู้แต่ลึกเราก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเด็กยุคใหม่เราก็
อ่า
ใช่นะเราต้องเข้าใจเขาเอาอย่างนี้
เนาะ
ย้อนไปนิดนึงไปเจอแต่ละคนได้ยังไง
อ่ะอย่างอย่างเมมี่เนี้ยเขาก็เริ่มมา
อ่า
cast กับเราก่อน
อ่า
ก็คือเขามา cast กับเราจริงๆอ่ะเบิ้มปั้นก่อนหน้านี้ก็คือมาตินไง
อ่าอ่า
น้องก็เป็นตอนนี้ก็เซ็นสัญญาค่ายใหญ่ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้จักกันเป็นเด็กบ้านเดียวกันก็เลย
เออเออ อืม เออ
เมมี่ก็ตามมาเรียนด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็โดนน้องที่อยู่เก่าๆไปหลอกล่อมา
อ่า ไปหลอกล่อมา
เออไปหลอกล่อมาไปแบบ
หลอกล่อ
ไปป้ายยามาจนแบบพอมาเรียนตอนแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกโอ๊ยผู้หญิงคนนี้ธรรมดาแต่เมมี่คือคนที่แบบพัฒนาตัวเองได้แบบรวดเร็วมากทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตาความสามารถนี่คือแบบโอ้โห
เออ เออ
พัฒนาได้เร็วมาก
เออ
ก็เลยเห็นแวว
เห็นแววนะปั้นได้ปั้นได้อ่าเจนนี่
ส่วนเจนนี่ส่วนเจนนี่ก็คือเอ่อตอนนั้นก็มีผู้ช่วยคนนึงเขาก็เรียนอยู่ที่น้องเรียนแล้วทีนี้เขาแบบเนี่ยมีน้องคนนึงนะน่ารักอย่างเงี้ยก็เลยเอามานำเสนอพอเราเจอเราอุ๊ยน่ารักจังเลยคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนี่เจนนี่ก็ยังแบบแข็งยังทำอะไรไม่ได้ยังยังไม่เก่งเหมือนกันแต่ว่า
อ่า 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 เออ เออ เออ
พอมาเรียนการแสดงเจนนี่ก็กลายเป็นคนที่แบบโอ้โหแพรวๆขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ถือว่าโชคดีเนาะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ย สดแล้วก็ใหม่ซึ่งมันเป็นถือว่าเป็นบันไดอีกก้าวก้าวหนึ่งในการเข้าสู่วงการบันเทิงของของน้องทั้งสองคน
ใช่ ใช่
พอตอนเราเรียนเนี่ย โดนดุเรื่องอะไรมากที่สุดไม่ต้องไปมองหน้ามองกล้องเลยลูก
เอ่อ แรกๆก็จะเป็นเรื่องของการวางตัว
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแบบ เหมือนว่าตอนนั้นคือเราอะชอบด้านนี้แหละแต่ว่าเราวางตัวไม่เป็นเราทำตัวไม่ถูกแล้วการแต่งตรงแต่งตัวอะไรเงี้ยเรายังแบบดูบ้านๆดูกระงอกกระแงกทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็
เออ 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 เออ
รูปลักษณ์ต่างๆอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเออตรงนี้ยังไม่โอเคนะไปปรับปรุงนู่นนี่นั่นเหมือนให้เราแบบคอยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ใช่
เจนนี่
ค่ะของหนูก็ตอนแรกแบบมาก็อายค่ะเป็นคนแบบ
เออ
พอถ้าไม่รู้จักก็จะเขินค่ะตอนแรกใช่คุณครูก็แบบ สอนให้รู้จักกล้าแสดงออกมากขึ้นทำให้เรารู้จักกล้าที่จะทำกล้าที่จะแบบแสดงออกให้เห็นใช่
อืม
ค่ะก็แล้วก็พวกเรื่องการแสดงนี่แหละแสดงแข็งตอนแรกก็แบบ
เออ
อ่าแล้วก็
ยังเขินๆอยู่เออยังไม่ค่อยกล้าทีเนี้ยเห็นว่า
พวกใช่ ค่ะ
เริ่มเล่นซีรีส์ด้วยตอนนี้ทั้งสองคนเรื่องอะไรครับครูเบิ้ม
อ่า
ก็สองคนนี้ก็เป็นนางเอกเรื่อง Findday รักวันเดียวเลยครับที่ถ่ายทำไปแล้วหลายปีมากแล้วยังไม่เสร็จสักที
เออ เออ ตั้งแต่ ก่อนโควิด
ก่อนโควิด
คาบเกี่ยวนะตอนนั้นจะ
คาบเกี่ยวใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอโควิดมามันก็เลยต้องทุกอย่างก็เลย drop ไปก่อนหรือยัง
พอโควิดมาทุกอย่างก็เลื่อนหมด
อืม
นักแสดงก็เปลี่ยนหลายล็อตมากพี่ชายกว่าจะแบบเนี่ยตอนนี้ปิดกล้องละถ่ายเสร็จทุกอย่างละ
เออ แต่นางเอกยังคงเดิม
นางเอกยังคงเดิมก็เหลือตัดต่อ
อ่ะ อ่ะแต่ละคนเล่นบทอะไรยังไง
อ่าเราเรา
หนูเล่นเป็นอะไรลูก
ค่ะเป็นปุยนุ่นค่ะเป็นเพื่อนสนิทของยิปซีค่ะ
อ่าในเรื่อง
ใช่
character เป็นยังไงบ้าง
character ก็จะแบบเป็นคนเฮฮาโกโก้เปิ่นเปิ่นขี้เล่นชอบเตาะชอบแอลผู้ชายอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อันนี้อันนี้พี่ว่าได้นะ
ซึ่งซึ่ง
อ๋อ
ตัวจริงเป็นยังไงตัวจริง
ก็คือ
ตัวจริงก็อ๋อก็เป็นอย่างในเรื่องอะนะคะ
อ่ะแล้วเจเนี่ยเรา
ก็เล่นเป็นนักศึกษาที่เป็นเป็นแบบเพื่อนๆเขาเหมือนกันค่ะ
ชื่อ
เออ
ใช่
ดาว
ชื่อดาว
character ในเรื่องเป็นไงครับ
ก็เป็นคนเรียบร้อยไม่ไม่เรียบร้อยเชิงแบบเรียบร้อยเลยก็เป็นคนปกติแหละเป็นคนธรรมดา
เออ เออเออ เป็นคนธรรมดา
ใช่
เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องราวมันเป็นยังไงครูเบิ้มเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
เป็นความรักใสๆของวัยรุ่นเนี่ยแหละครับที่แบบมีเรื่องดวงมาเกี่ยวข้องก็คือนางเอกเนี่ยเขาบ้าดวง
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พระเอกมีทั้งหมดเจ็ดคน
โอ
ก็คือ้เกิดตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยใช่นางเอกก็ต้องแบบว่าดูดวงมาว่าเนี่ยฉันเกิดวันนี้เนื้อคู่ของฉันต้องเป็นหนุ่มวันนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ อ่ะแล้วถ้าแบบเราไปดูแล้วเราบอกว่าเนื้อคู่ ตรงกับวันเสาร์อย่างเงี้ย
ก็ต้องหาหนุ่มวันเสาร์แต่มันมีอุปสรรคมากกว่านั้นเพราะว่านางเอกตามหาหนุ่มวันหนึ่งแต่ด้านไปรักกับคนอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอุปสรรคมันก็เลยเกิดขึ้นว่าระหว่างคนที่ชอบกับคนที่ใช่จะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเรื่องนั้น เออ อ๋อพี่เลือกคนที่มีตังค์
<laughs> ก็ต้องไปลุ้นกันว่านางเอกเขาจะเลือกใคร
อ๋
แล้ว
ระหว่างชอบกับใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ
on air ช่องทางไหนครับ
จริงๆตอนก่อนหน้านี้มันมีช่องทางหนึ่งที่ที่ที่เราดีลไว้แล้วแต่ว่าเขา
อ่า
นะ
ปิดสถานี <laughs> ใช่
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ใช่เขาปิดก็เลยด้วยโควิด
อ่าอ่าอ่าช่องใหญ่ช่องหนึ่ง ด้วยด้วยเศรษฐกิจด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยอ่ะ
โควิดทำให้ทุกอย่างแบบหายไปหมดเลยก็เลยตอนนี้ยัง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 เขวกลางอากาศอยู่เลยว่าเราจะไปออนที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณกี่ตอนนะครับ
เอ่อสี่ตอนใหญ่ครับพี่ชายแล้วอาจจะมีตอนยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่กำลังมองอยู่ว่าเนี่ยด้วยสถานการณ์แบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อ่า
เราอาจจะทำเป็นภาพยนตร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสามารถตัดต่อให้มันเป็นแบบ
อ่า
เป็นภาพยนตร์ได้อ่า
เป็นม้วนเดียวจบอะไรเลยก็ได้เพราะว่า
โมเดลจบได้แต่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่ตัดต่อแล้วก็โปรโมทครับพี่ชาย
อืม อืมมี material อยู่แล้วไงพร้อมที่จะว่าเราจะไปนำเสนอในแนวทิศทางไหน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับนี่ก็คือถือว่าเป็นน้องนักแสดงเยอะไหมในนักแสดงเรื่อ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 งเนี้ย
จริงๆก็เอาเอาจากน้องๆในสังกัดเนี่ยแหละมาำมาเล่นกันแบบ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็เชิญดาราแขกรับเชิญต่างๆเพื่อมาสร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ชายก็นักแสดงเยอะมาก
เออ อืม อืม อืม
น่าติดตามนะครับเรื่องนี้ผมอยากดูมากเลยตอนเนี้ย
เออเรื่อง
ได
เออใช่
น่าดี้ แล้วตอนถ่ายทำยากไหมอ่ะมีมี่
ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ยากนะคะถ้าสำหรับเมมี่เหมือนว่าตอนนั้นก็คือ ถ่ายทำชิลๆสบายๆเลยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเราติดเล่นนะก็คือแบบก็จริงจังกับการถ่ายงานนะคะใช่แต่ว่าบรรยากาศก็คือมันก็
เออเออ
ไม่ได้เครียดอะไรมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็คือทำเต็มที่ของเรา
เจนนี่ตื่นกล้องไหมวันแรก take กี่ take take บ่อยไหมตอนตอนถ่าย
อุ๊ยไม่บ่อยขนาดนั้นค่ะ <laughs> คือการถ่ายนี้คุณครูจะแบบคุยกับนักนักเรียนตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเป็นกันเองทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นก็เลยทำงานง่ายค่ะ
เออ ทำ อืม เอ
ใช
อ๋อ
จะ
่
อ
บอกว่าในเรื่องวันนี้เรามีแต่ผู้หญิงมาใช่ปะแต่จริงๆอ่ะข้างในนี่คือมีวายด้วยนะพี่ชายมีจิ้นจิ้นมีแบบฉาก
เออ อ๋อเหรอ
love scene ที่แบบรุนแรงเออสยิวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออต้องรอติดตามต้องรอติดตามเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ไปรอติดตามกันนะครับสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนฝากผลงานของแต่ละคนเริ่มจากหนูเมมี่เลยลูก
ใช่ครับ
ก็ฝากนะครับฝากน้องสองคนน้องเมมี่น้องเจนนี่นะครับให้แบบเอ่อมีงานเยอะๆสามารถเรียกใช้งานต่างๆได้เลยในวงการบันเทิงนี้นะครับแล้วก็ฝากผลงานของน้องๆฝากผลงานของครูเบิ้มเรื่อง Findday รักวันเดียวนะครับซึ่งเดี๋ยวจะออกอากาศแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีแล้วถ้าได้ออกอากาศก็คงมีนักแสดงคับคั่งมาแบบบุก
จ้ะ อ่า
รายการนะฮะแล้วก็
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวครูสอนการแสดงตัวเล็กๆคนนี้ไว้ <laughs> ใครสนใจเรียนการแสดงก็ติดต่อได้ที่โรงเรียนสอนการแสดง ไอ เกต Diamond by ครูเบิ้มเลยนะครับ
ครับผมอ่ะแล้วครับวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับเรานะครับพี่ชัยแฮกกับ
ครับผม น้องน็อตครับอ่า
น้องน็อตนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านมากเลยนะคร
ครับผมขอบคุณมากนะครัับขอบคุณมากครับ
บ และวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ